มันจังสินี่มันยังเห็นไก่แล้วก็เห็นหน้าด้วย เอาเท้าด้วยหนึ่งสอง ฉันเพื่อถ่ายหลายอย่าง ถ่ายแค่นี้ก็จบนั่นจะได้รูปสวยๆไง
<laughs> โอเค
นั่นนั่นสินะ
ถ่ายรูปหมูหน่อยครับป่า
เสียดายมันน่าจะเห็น
ไกด์บอกให้ไปถ่ายรูปหมูเลยเร็ว
ตอนตอนนี้มันเลยไม่ไม่เสียวเลย
ไม่เสียวเลยอ่ะโอ้ย
เพราะมันเห็นแต่ขาว
ยินนะอย่าลืมก้าวขาออกไปข้างนอกเลย
หมอกเยอะเกิน เดี๋ยวโอกาสเปิดก็มีนั่นนี่
ๆพรุ่งนี้มาใหม่เหรอ
อุ้ย
อุ้ยเห็นบ่มันคือเป็นจังซี่หมดทุกคนเนาะมันเป็นอีหยัง
มันบางก็โมมันคือจังมันจังจะหอดแล้วไง
เขาเฮ็ดเป็นชั้นมันเป็น
นี่ไต่ฉลาดกับมือเวลาไก่ถ่ายรูปให้นี่เอาของเจ้าของไปแจมทันทีเลย
เราบ่ไปเราบ่เบิ่งพระ
โอเคหนึ่งสองสาม ไม่เห็นอะไรเลยหนึ่งสอง อ่ะกล้อง
วางข้างล่างก็ได้ค่ะ วางพื้นเลยก็ได้
ตรงนี้นะครับ กล้องหนึ่งสองสาม กล้องหนึ่งครับ
ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ในแดนเอ่อ
หนึ่งสอง
แห่งความฝันแดนจินตนาการนะครับอยู่สวรรค์ชั้นเจ็ด
มูกข่อยออกไอ้ต้น
โอเค หนู หนู
อยู่ในหมอก
ไม่เห็นนั่นคืนนู้น
อุ้ยยังอีกตามอีกเลยเนี่ย ตามอีกบอกผู้ใดตามผู้ผมเนี่ย
ระวังนะระวังบันได
เอ้า มันเป็นผักอันนั้นเนาะบ่
มันเหมือนจะถึงแล้วไงแต่ไม่ถึงนะ โอ้ยเขาก็สีท้ายทุกมุมนี่นะจริงๆแล้วเนาะบัดนี้เขากับมุมเดียวจบเลยครับไม่ต้องถ่ายอีกแล้วเพราะเหมือนเดิม
อ่าเดี๋ยวเราไปสะพานกระจกฝั่งนู้น
โอเคปะ
อืมเสียดายเนาะ
ข้างบนเป็นอะไรที่มีสะพานสีสี
อ่ามันเป็นบันไดขึ้นข้างบนขึ้นโรงแรมที่พัก
อ๋อโรงแรม
บังโลอยู่ข้างบน
อิ๋วจะไป survey ไหมอะ
คณะก็มาพักข้างบนเลยใช่ไหม
หรือจะบอก
แต่ว่าข้างล่างมันเห็นวิวหมดเด้ยามมันบ่มีหมอก
ปัก
บ่เสียดอกเจ้าเคยมาอยู่บ่
เลาว่า
เป็นลางๆ
ต้นมันบ่
เป็นแต่เสียวเนาะ
เมื่อเช้าในฟันสิปันเราได้แล้ว ต้องเปลี่ยนมั้ย
เสียดายเนาะ
เบิ่งในคลิปบ่เห็น
มีแต่หมอกไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ไม่มีความประทับใจเลยว่ะอุตส่าห์ว่า มาเฮามาวันนี้เขาต้องมีความหวาดเสียวเนาะ
บ่เสียว
บ่เสียว เห็นอะไรเธอ
สะพานไม้เหรอ
หน้าผาสะพานไม้
มันอยู่ใกล้ๆสะพาน
พี่ครับเดี๋ยวขอถ่ายรูป ผมสักรูปหนึ่งอยู่นี้ สะพานสีสีนี้
Picture
ไม่ว่า อ่ะ ไกด์จะถ่ายรูปเลย
มันถนนบนบันไดเหมือนถนน
ขึ้นไปอีกหน่อยครับขึ้นไปอีก
นั่งบ่ เฮานั่งพูดซุมนั่งก็นั่งบ่
นั่งหรือบลุกเลย
กลัวมันเปื้อน
ยืนเอานั่นแหละ
นั่ง
ล่าง
อันนั่งที่หยังมันสิเปื้อนลูก โอ้บ่ต้องลุกด้วยนั่งอยู่หั่นล่ะหมู่เจ้า
เก็บเอา
อ่ะธุระจังสินั่งจ้าอ่ะงึดเถอะอ่ะ
เอ๊ะขยับไปทางนี้หน่อยครับขยับไปทางนี้หน่อยตรงกลางเลย
สินั่งเฮ็ดหยังเออเออเออเอานั่งกับนั่งหนูยังย่อเธอนั่งยี่ย่อ
เอานั่งก็นั่ง
อย่านั่งพื้น
มันได้เห็น
สูจะไปแต่ได้โตนให้เนาะ
โอเคครับหนึ่งสอง กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามอีกรูปครับ โอเค
เอาฝาด้วยอย่าพึ่ง
โอ้ยยายก็ได้เออ
เดี๋ยวส่งให้
อิ๋วก็ส่งมากนะพี่
หงุดหงิด
อย่าพึ่งอย่าพึ่งค่ะ ไม่ต้องมาวิ่ง
กล้องนี้นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค
โถยยังมาลองต้องแต่ง
เดินเข้าในนี้นะครับเลี้ยวขวาไป
กาแฟที่นี่สี่หมื่นห้าเอง
ครับมีแต่หมอกมองหาอะไรไม่เจอเลยนะครับทักทายสบายดีเหมือนเดิมนะครับวิดีโอนี้ก็ เจอกันเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆคลิปที่ลงไปมีความสุขทุกๆไลน์นะครับผม สวัสดีครับ มันหาบะมี มันมีแต่หมอกครับเดี๋ยวหายังไม่พอ มันไม่สวยแล้วครับมีแต่หมอก <laughs> ไม่สวยแล้วก็ไม่เสียวด้วย มันมีแต่หมอก สบายดี สวัสดีครับ หุย สวัสดีครับ